ที่เด็ดกองพันหนึ่งครับเนื้อนวะ
โอ้กองพันหนึ่งเราว่าเลยเหรอ
ที่สุดในรุ่นแหละ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อ550,000
550,000เหรอ คุณแจ็คก็กลับมาแล้วด้วยอ่ะ
เอาพี่แจ็คกลับแล้วเหรอ
เออ เดี๋ยวเนมมันปางอยู่เดี๋ยวโทรหาเนมมันปางก็ได้
เอาได้ได้ครับ เอาได้ครับพี่
แป๊บนึงครับ โทรหาเนมปางแป๊บนึง บอกว่าเนม ไอ้ตู้คุณบอยพระแท้เขามีกองพันหนึ่งนะเราว่าสวยแชมป์เลยอะ ลองเดินมาดูดิ เออได้เดินมาเลยนะ เดี๋ยวคุณเนมมา
ได้ครับได้ครับ
พี่บอยสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนม
ไหนพี่
นี่
นี่เลยนะครับนึกว่าพี่เนมกลับครับ
อ๋อ เหรียญกองพันลำปางเนื้อนวะนะครับ
ครับ
พี่บอยตีไปเท่าไหร่นะครับพี่
ผมอยากได้550,000พี่
550,000ขอ500,000แล้วกันเดี๋ยวผมจบให้พี่ไปต่อได้นิดเดียว
ได้ครับ
500,000นะพี่
ไม่ดึงพี่มีกำไรสับหมดครับ
เดี๋ยวผมขอสแกนแล้วกันนะครับพี่
ได้ครับพี่
โอเคครับครับครับ ตังเข้ายังครับพี่
โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับพี่
เรียบร้อยครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอตัวกลับก่อนนะครับขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณพี่เอกครับพี่ครับครับครับ
ครับผม
กล้องโอ้ บอย
ครับพี่เอ๋
เอาค่าชี้เป้าผมมา
5,000บอยพี่
ได้แล้วแต่คุณบอยเลยพวกกัน
ครับดูก่อนนะครับพี่ชาย
5,000ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับพี่เอ๋ขอบคุณครับ
ไว้ใจกันขอบคุณมาก
ได้ครับพี่เอ๋ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ เนมลืมอะไรป่ะล่ะ
ไม่ได้ลืมอะไรนี่พี่พระก็มาแล้วกล้องมาแล้วนี่
เอาแล้วค่าชี้เป้าผมมา
อ้าวแล้วทางคุณบอยเขาไม่ได้ให้พี่เหรอ
มันให้เขาคงอยากให้มากับเนมมั้ง
อ้าวแล้วพี่จะเอาเท่าไหร่ครับ
พวกกันไม่ต้องเยอะหรอก 4-5 พันก็ได้
เอาไป5,000แล้วกันนะพี่
ได้
เดี๋ยวถ้าผมขายได้อีกนะผมจะเอามาแบ่งพี่อีก
ได้งั้นไปก่อน
ครับ สวัสดีครับพี่